โดยคอนเซปต์ของ iPhone SE มีกล้องตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ จะไม่เหมือน iPhone สิบหก ขวามือเนี่ยครับ ถ้า iPhone สิบหก เนี่ยนะครับ สิบหก ซีรีส์เนี่ย มันจะไปทับลายกัน สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea Tomorrow Official นะครับ วันนี้นะครับนำข่าวข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ข่าวสำหรับวันนี้นะครับเป็น iPhone SE รุ่นที่ สี่ นะครับ ซึ่ง iPhone รุ่นนี้นะครับมีข่าวหลุดมานานแล้วนะครับ แต่ข่าวที่รายงานและน่าเชื่อถือได้ครับ ก็บอกกับเราว่าน่าจะมีการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงของไตรมาสหลังของปีนั่นเองนะครับ โดยข่าวนี้นะครับ Apple Tech ไอ จี นะครับ ก็ได้รายงานว่าจะมีออกมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone SE รุ่นที่ สี่ รุ่นธรรมดานะครับ ซึ่งก็คือเป็นรุ่นเล็กของเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็จะเป็น iPhone SE สี่ Plus ก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ โดยข่าวลือยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าตัวหน้าจอเล็กเนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่ หรือว่าตัวหน้าจอใหญ่จะมีขนาดใหญ่ระดับไหนนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของสีเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า สีนะครับ โดยสีที่เขาเอามาให้เราดูณวันนี้ที่หลุดออกมาครับ จะเป็นสีเบจนะครับ สีที่คล้ายกับ iPhone 15 เลยนะครับ จะต่างกันที่กล้องหลังคือกล้องหลังเนี่ยจะมีเลนส์หลักแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับจะมีรอยนอตหรือว่ารอยบากอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอมาตรฐานของรุ่นเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ จะได้ใช้ชิป เอ สิบเจ็ด หรือว่าชิป เอ สิบแปด นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดตัว iPhone รุ่นไหนไปนะครับ ถ้าหากว่าเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า มีความเป็นไปได้ครับว่าตัวนี้จะได้ใช้ชิปตัวเดียวกับ iPhone สิบหก Pro นะครับ เป็นซึ่งเป็น iPhone รุ่นพี่นะครับ ส่วนกล้องเลนส์หลักนะครับ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ยังได้ใช้ ยู เอส บี ซี แล้วนะครับ พอร์ต Lightning เนี่ย น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายตั้งแต่ iPhone SE รุ่นที่ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นครับ iPhone รุ่นนี้น่าจะได้ใช้ ยู เอส บี ซี สองจุดศูนย์ ครับ เรื่องความเป็นไปได้ในการได้ใช้ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ยก็น้อยครับ เพราะว่าเป็น iPhone รุ่นประหยัดแล้วก็เป็น iPhone รุ่นถูกนั่นเองนะครับ โดยข่าวที่หลุดออกมาเนี่ยความเป็นไปได้น่าจะเป็นเรื่องของบอดี้และดีไซน์มากกว่านะครับ ที่จะใช้บอดี้ของ iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ น่าจะเป็นบอดี้เดียวกัน เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีรอย notch หรือว่ารอยบากอยู่ด้านบน อันนี้น่าจะแน่นอนแล้วนะครับ โดยขนาดเนี่ยจะไม่ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ น่าจะเป็นขนาดของเดิมอาจจะเป็นขนาด iPhone สิบสาม mini หรือว่าขนาดของ iPhone สิบสอง mini ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องของสีสันหรือว่าที่หลุดออกมานะครับสำหรับ iPhone Series SE เนี่ยเป็น Special Edition อยู่แล้วนะครับ น่าจะมีทั้งหมด ห้า สีนะครับ ข่าวนี้ก็น่าจะมีทิศทางของความเป็นจริงอยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนที่ที่ยังไม่ชัวร์เลยนะครับ เรื่องของกล้อง layer กล้องที่จะวางด้านหลังนะครับ จะมี หนึ่ง กล้องหรือว่า สอง กล้องที่หลุดออกมาแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ โดยคอนเซปต์ของ iPhone SE มีกล้องตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ จะไม่เหมือน iPhone สิบหก ขวามือเนี่ยครับ ถ้า iPhone สิบหก เนี่ยนะครับ สิบหก ซีรีส์เนี่ย มันจะไปทับลายกันนะครับ เพราะฉะนั้น iPhone SE เนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่แล้ว ที่จะมีกล้องเพียงแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นครับ กล้องที่เพิ่มมา สอง ตัวตามรูปที่หลุดมาของ Apple Tech ไอ จี เนี่ย อันนี้น่าจะมีความเป็นไปได้น้อยครับ แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งสำนักข่าวเทียใหญ่จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าเคลื่อนไหวขยับอะไร เพราะว่าข่าวที่หลุดออกมานะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ จนวันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวเลยนะครับ ก็ต้องรอกันไปยาวๆนะครับ ว่าจะเปิดตัวออกมาเมื่อไหร่ครับสำหรับข่าวหลุดข่าวลือนะครับ รวมถึงรูปร่างหน้าตาดีไซน์ก็นำมาฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ